สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เรื่องสระในภาษาไทยนะคะ สระอึและสระอือนะคะ กับคุณครู Arisa Sridee นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สักครู่นะคะก็คือเพลงที่คุณครูนะคะได้ส่งลิงก์ YouTube ไปนะคะ เรื่องเพลงในสระนะคะ ภาษาไทยนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่ได้รับชมนะคะ ก็ให้วนกลับไปดูคลิปเมื่อสักครู่ก่อนเนาะถ้าใครนะคะได้รับชมและทบทวนความรู้เรื่องเพลงในสระภาษาไทยแล้วนะคะ ก็ไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ คุ้นๆไหมคะ ก็คือหนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มที่ 3 นั่นเอง ให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มที่ 3 นะคะ เอามาเปิดไว้นะคะ เราจะเริ่มเรียนกันในหน้าที่ 3 นะคะ เปิดเลยนะคะ ในหน้าที่ 3 นะคะ ก็คือบทที่ 1 นะคะ บทที่ 1 เรื่องปลาบึกในน้ำลึกนะคะ ปลาบึกในน้ำลึกนะคะ ก็คือสระอึนั่นเองนะคะ เราจะเรียนกันสระอึและสระอือนะคะ สระอึเสียงสั้น สระอือเสียงยาวนะคะ สระอึก็คือบอพยัญชนะแรกก็คือบอใบไม้นะคะบออึกอบึก ปลาบึกนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปคือลอลิง ลออึกอ ลึก น้ำลึกนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปก็คือทอทหาร ทออึกอ ทึก บันทึกนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปคือจอจานนะคะตัวแล้วก็จออือ ดอจืดนะคะ น้ำจืดนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปนะคะตัวยอยักษ์นะคะยออือนอยืน ยืนยันนะคะ มาทบทวนกันดีกว่าค่ะบออึกอบึก ปลาบึก ลออึกอลึก น้ำลึก ทออึกอทึก บันทึก จออือดอจืด น้ำจืด ยออือนอยืน ยืนยันนะคะ มาดูเรื่องราวที่เขาได้ให้ไว้ดีกว่าเนาะว่าเขาได้ให้อะไรไว้บ้างนะคะ ก็คือปลาบึกเนี่ยเนาะเช้าวันนี้พ่อพาปิติไปจับปลาบึกนะในแม่น้ำโขงนะคะเพราะว่าปลาบึกอยู่แต่ในแม่น้ำโขงเท่านั้นนะคะ ต่อไปน้ำลึกบ้างนะคะปลาบึกมักว่ายน้ำนะคะ ไปวางไข่ในน้ำลึกๆ มันไม่ชอบน้ำตื้นนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนกลับไปอ่านทบทวนเองเนาะต่อไป ทออึกอทึก บันทึกนะคะ มีผู้บันทึกไว้ว่าปลาบึกคือปลาน้ำจืดนะคะ ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกบางตัวยาวถึง 3 เมตรนะคะ ต่อไปจออือดอจืด น้ำจืด ปลาบึกเป็นปลาน้ำจืดอยู่ในแม่น้ำแต่ปลาทูเป็นปลาทะเลนะคะพ่อของปิติจับปลาบึกได้4ตัวนะคะยออือนอยืน ยืนยัน พ่อยืนยันว่าปลาบึกตัวโตไม่มีฟัน มันกินนะคะลูกปลา ตะไคร่น้ำและไรน้ำ ตัวก็ยังโตได้นะคะ สระอือและสระอือนะคะในหน้าที่3ให้นักเรียนไปฝึก ท่องอ่านนะคะกันนะคะจะได้อ่านคล่องเนาะ ต่อไปเราไปเปิดในหน้าที่4กันเลยดีกว่าค่ะในหน้าที่4ก็คือคำที่ประสมสระอึนะคะแล้วก็มีตัวสะกดด้วยนะให้นักเรียนฝึกอ่านและก็ประสมคำนะคะที่มีตัวสะกดนะคะก็คือบออึกอบึกปลาบึก ตออึกอตึกนะคะตึกสูงทออึบอทึบป่าทึบ ซออึงอซึงดีซึงคออึกอคึกนะคะคึกคักสออึกอศึกสู้ศึกนะคะมาทบทวนการอ่านกันดีกว่าเนาะว่ามีคำว่าอะไรบ้างปลาบึก ตึกสูง ป่าทึบ ดีดซึง คึกคัก สู้ศึก เมื่อนักเรียนนะคะอ่านสะกดคำแล้วให้นักเรียนไปทบทวนนะคะอ่านอีกสักหนึ่งรอบให้ผู้ปกครองฟัง นะคะแล้วก็ต่อไปเขาให้อ่านนะคะแล้วก็เตรียมเอาคำในหน้านี้นะคะมาเติมคำลงไปไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี้เราอ่านกันไปแล้วเนาะไปทบทวนนะคะ มีคำว่าเมื่อถ้าใครอ่านคล่องอ่านได้ถูกหมดทุกคำเลยให้ระบายสีไปเลย3ดาวใครยังไม่ค่อยคล่องให้ระบายไป2ดาวใครสะกดนานนานไประบายไปดาวเดียวพอนะคะมาลองสะกดกันดีกว่าเนาะ ดึงมือป่าทึบ มาถึง ริมบึงนึกคิด อึดอัดปลาบึก อื้ออึงซึมเศร้า ตะลึงนะคะดออึงอดึงมออือมือ ป่าทออึบอทึบมออามาทออึงอถึงรออีมอริมบออึงอบึงนออึกอนึก คออีดอคิดออือดออึดออะดออัด ปลาปลาบออึกอบึกอื้อออึงออึงสออือมอซึมสอเอาเซา ตออาตะลออึงอลึงนะนักเรียนอ่านได้กี่ข้อนะ เมื่อนักเรียนนะคะอ่านคล่องกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูภาพนะคะ ให้เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องว่าภาพนี้จะตรงกับคำใดนะคะ ในสระอึนะคะ ในหน้าที่ 4 เนี่ยนะคะ ให้เอาคำจากหน้าที่ 4 เนี่ยมาเติมนะคะ ลงไปในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 เดี๋ยวนักเรียนเข้าไปทบทวนและก็เติมคำมาให้ได้นะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 5 เราจะเรียนกันในสระอือกันก่อนนะคะ สระอือ ปออือนอ ปืน ยิงปืน ฟออือนอฟืน ผ่าฟืน ฝออือนอฝืน ฝ่าฝืน ยออือดอยืด ยางยืด คออือนอคืน คืนนี้ สออือบอสืบ นักสืบนะคะ สะกดกันได้ไหมเอ่ย เมื่อกี้สระอือ อันนี้สระอือนะคะ ยิงปืน ผ่าฟืน ฝ่าฝืน ยางยืด คืนนี้ นักสืบนะคะ เมื่ออ่านสะกดคำแล้วก็จะต้องมาอ่านคำนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ มาเรื่องมาผิดทางนะคะ ติ๊กนัดกับปานนะคะ ที่ริมบึงว่าจะไปในป่ากัน ติ๊กนั่งรอสักพักนะคะ ก็ได้ยินเสียงซึง พอปานมาถึงติ๊กก็ตะลึงนะคะ และนึกว่าใครกันที่แท้ปานนั่นเองที่ดีดซึงนะคะ ปานทำท่าคึกคักนะคะ และว่ามาสิไปเล่นน้ำตกในป่ากันเถอะ พอได้สักพักติ๊กชักใจไม่ดีจึงถามปานว่า เอ๊ะ ทำไมตั้งนานยังไม่ถึงสักทีป่าก็ทึบทางก็ชัน ปานหันไปดูทางนั้นทางนี้ และบอกติ๊กว่าโถเอ้ย ฉันมัวแต่ดีดซึง ลืมดูทางเรามาผิดทางนะนี่นะคะ ให้นักเรียนไปค่อยๆฝึกอ่านสะกดคำแล้วก็ฝึกอ่านคำนะคะ จะได้ทราบว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรสองคนนี้เดินหลงทางนั่นเองเนาะ คำเมื่อสักครู่เนาะให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านนะคะ ให้แล้วก็สะกดให้ถูกต้องนะคะ อ่านให้ผู้ปกครองฟังด้วยค่ะช่วยกันนะคะ สะกดให้ได้เนาะ อ่ะต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดในหน้าที่ 6 นะ ในหน้าที่ 6 ก็จะเป็นแบบฝึกที่ให้เติมคำลงในช่องว่างเป็นสระอึและสระอือนะคะ แล้วอันนี้ก็วง วงภาพเนาะว่าภาพตรงกับภาพไหนไปดูกันเลยดีกว่าเนาะสระอึก่อนเลยสระอึคำที่ประสมสระนะคะสระอึแล้วก็มีตัวสะกดด้วยตออึกอตึกนะคะนออึกอนึกแล้วก็เขียนลงไปตรงนี้ทออึบอทึบนะคะบออึงอบึงขออึงอขึงดออึงอดึงทออึมอทึมนะคะให้นักเรียนอ่านคำแล้วก็ ผสมสระนะคะสระอึแล้วก็เขียนลงไปตรงนี้เนาะมาดูต่อไปเนาะจออือดอจืดนะจออือดอจืดมออือดอมืดยออือนอยืนผออือนอผืนฝออือดอฝืด สออือบอสืบคออือบอ คืบนะคะ มีทั้งสระอึและสระอือให้นักเรียนเมื่อนำมาผสมสระอึสระอือเรียบร้อยนะคะให้นักเรียนอ่านซ้ำอีกหนึ่งรอบเพื่อ จะได้เก่งขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการวงกลมรอบคำให้ตรงกับภาพนะคะมีภาพให้หมายเลข1ถึงหมายเลข6นะคะ ภาพนี้ภาพอะไรเอ่ย คำถ้าใช่อันไหนก็วงไว้นะคะเลือกได้เพียงหนึ่งคำเท่านั้นนะคะตออึกอตึกบออึงอบึงภาพนี้ภาพไหนเอ่ยต่อไปเนาะอึกอนึกดออึงอดึงภาพนี้ตรงกับภาพไหนเลือกเลยลออึกอลึกขออึงอขึงภาพไหนเลือกได้หนึ่งอันนะคะ ภาพต่อไปยออึนอยืนฝออือดอฝืดนะคะ อันไหนเอ่ยต่อไปภาพข้อที่5นะคะมออือดอมืดนะจออือดอจืดภาพไหนเอ่ยข้อที่6นะคะผออือนอ ผออือนอผืนนะผออือนอผืนกับสออือบอสืบนะภาพนี้เป็นภาพไหนให้วงมานะคะ ต่อไปจะเป็นการสั่งการบ้านแล้วนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะอ่านออกเขียนได้เล่มที่3ในหน้าที่4และหน้าที่6นะคะหน้าที่4นะคะก็คือการเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะและหน้าที่6ก็มีการเขียนสะกดคำนะคะแล้วก็วงรอบคำให้ตรงกับภาพนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะให้อ่านทบทวนนะคะจะได้ฝึกนะคะอ่านเขียนจะได้เก่งเนาะแล้วก็เรามาเจอกันในตอนเปิดเทอมนะคะแล้วเราก็ค่อยมาตรวจกันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ